สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีเรื่องจะมานำเสนอไม่ใช่ทั้งการ diy ไม่ใช่การรีวิวของอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลาย ๆ ท่านคงทราบกันดีว่ารถผมจริง ๆ เนี่ยเป็นอัลเมร่าปี 2013 ต้นปีหน่อยก็คือโฉมแรกนั่นเอง แต่ที่เพื่อน ๆ เห็นกันเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นหน้า Sportech มา Sportech ก็คือเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งของ Nissan Almera นะครับ เพื่อน ๆ ก็คงน่าจะทราบกันดีมันจะมีรุ่นแรกหรือรุ่นเก่าเรียนรุ่นเก่าแล้วเจ็บช้ำใจเหลือเกินเรียนรุ่นแรกแล้วกันนะครับ ก็คือรุ่นปี 2012 2013 ประมาณนี้เนาะพอมาประมาณ 2014 2015 ก็เปลี่ยนเป็นรุ่น Minor Change นะครับ แล้วพอมีรุ่น Minor Change ก็จะมีรุ่น Sportech นะครับ กันชนก็จะค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาเป็นการพัฒนา จากรุ่น Minor Change นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนกันชนนะครับ แล้วมันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพี่ๆน้องๆ หลายๆท่านนะครับ inbox มาถามว่าเฮ้ยพี่เปลี่ยนหน้าเป็น Sportech เนี่ยใช้งบเท่าไหร่ต้องเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง ผมก็เลยได้ไอเดียว่าอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้า Sportech กับ Nissan Almera แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้ส่วนไหนของเดิมติดรถได้บ้าง และราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ Sportech เป็นยังไงนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันรูปร่างหน้าตารถผมมันอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยนึงทำเปลี่ยนมาเยอะแล้วล่ะ เราดูรวมๆแล้วกันเนาะชิ้นส่วนที่ สำคัญชิ้นแรกเลยก็คือ รถใครที่เป็นเดิมๆมาจากปี 2012 2013 มารุ่นแรกนะเราพูดถึงรุ่นแรกก่อนแล้วกันนะ ส่วน Minor Change ถ้าใครเป็นใช้ไม่รุ่น Minor Change อยู่แล้วเนี่ยโอ้ง่ายเลยแค่เปลี่ยนกันชนหน้าก็ดูเป็นสปอร์ตเป็นรุ่น Sportech ได้ละ อ่ะเรามาคุยถึงเรื่องที่ว่าถ้าเกิดใครใช้ Nissan Almera รุ่นแรกนะครับ อยากเปลี่ยนหน้า Sportech ต้องมีอะไรบ้าง กันชนหน้านะครับ ชิ้นแรกเลยจะอยู่ที่ 3,210 บาท อันนี้คือราคารวม VAT แล้วนะครับ และส่วนชิ้นต่อมาถ้าเรามาดูกัน ก็จะมีกระจังหน้า กระจังหน้าก็คืออันที่มีโลโก้โลโก้อันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับผม กระจังหน้านี่จะอยู่ที่ประมาณ 3,477 บาท มีโลโก้อีกนะ โลโก้อีกประมาณ 749 บาท มีกระจังหน้า ความพิเศษของกระจังหน้ารุ่น Sportech นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะเป็นสีรมดำรมดำนิดๆ ถ้าเกิดเป็นตัว Minor Change เนี่ย มันจะเป็นกระจังหน้าสีเงินๆเลย แต่พอดีรถผมเป็นสีน้ำตาลมาเลยอาจจะดูไม่ออกนะครับ เนี่ยรถสกปรกหน่อย ชิ้นส่วนต่อมานะแก้มข้าง แก้มข้างแก้มข้างถ้าจะเบิกใหม่เลยอยู่ที่ข้างละ 2,343 บาท โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้รุ่นแรกผมบอกเลยว่า ไม่ต้องเปลี่ยนแก้มครับใช้แก้มตัวรุ่นแรกได้เลย ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแก้มคาร์บอนผมเนี่ยผมเอาจากแก้มคาร์บอนของ ตัว Almera ตัวรุ่นแรกมาเลยตัว2012 2013นี่แหละ ผมเอามาใส่ได้เลยเพราะว่าตรงดูดีๆนะครับตรง ส่วนของไฟเนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ย มันใช้ด้วยกันได้ มิติของมันอะไฟโคมไฟเดิมกับโคมไฟ ตัว Minor Change เนี่ยมันเหมือนกัน มันเลยใช้แก้มเดิมได้นะครับ มาเรามาดูชิ้นส่วนต่อมาไฟหน้าครับผมไฟหน้าอยู่ที่ 3,745 บาทต่อข้างนะครับ ความพิเศษของตัวรุ่น Sportech ก็คือไฟหน้ารมดำถ้าเพื่อนๆไปสังเกตของไฟหน้าของตัว Minor Change มันจะไม่มีเขาเรียกว่าไงนะมันจะไม่แบบออกสีแบบดำนิดๆอย่างที่ผมบอกไปรถผมสีน้ำตาลมันเลยดูยากสักหน่อยนึงแต่จริงๆไฟมันเป็นตัวโคมดำนะครับ มาดูชิ้นส่วนต่อมาไฟตัดหมอกหรือไฟ daylight นะครับผม ราคานี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังเป็นราคานี้อยู่หรือเปล่านะแต่มันอยู่ที่ประมาณข้างละ 2,140 บาท ตัว daylight นะครับ อย่างตัว daylight เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสคือจะไม่ใส่ก็ได้มันก็จะโบๆไปเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนท่านไหนงบน้อย ตรงเนี้ยมี น้องในคลับอ่ะเขาขายเป็นลักษณะมันก็เป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนมันเป็นเขาเรียกไฟ dummy ดีกว่าคือมันมีแต่กรอบ แต่มันไม่มีตัว daylight ประมาณไม่ถึงพันนะครับคือถ้าเกิดใส่ติดหลอกๆก็ได้แต่แบบเปิดไฟไม่ได้นะครับผม ชิ้นส่วนต่อมามาดูกันฝากระโปรงหน้าครับ เพื่อนๆหลายท่านถามว่าเอ๊ะพี่ ใช้ฝากระโปรงหน้าเดิมได้ไหมใช้ของตัว 2012 ได้ไหมใช้ไม่ได้นะครับบอกเลยยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าใหม่นะครับฝากระโปรงหน้าใหม่อยู่ที่ 3,691 บาทนะครับโดยประมาณนะครับอันนี้ราคารวมแบตแล้ว เบิกใหม่ 3,900 4,000 เลยนะครับผมฝาเบิกใหม่ ต่อมาอยู่ดูที่กระจังหน้าผมพูดไปแล้วนะมันมี กระจังตรงนี้ กระจังตรงนี้ ชิ้นส่วนนี้นะครับคือถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสไม่ปิดก็ได้แต่ถ้าซีเรียสก็ปิดก็ได้ ปิดมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีตรงเนี้ยมันปิดบังนะคอมแอร์เนี่ยถ้ามองจริงอะคอมแอร์มันจะอยู่แบบ อยู่ตรงนี้เลย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคอมแอร์พวกคอมแอร์ต่างๆคือถ้าว่าพลาสติกมันปิดอ่ะมันก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับชิ้นนี้ผม พอดีราคาเป๊ะๆผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่แหละราคาเบิกศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูชิ้นส่วนที่เพื่อนๆถ้าไม่ซีเรียส ก็ใช้ของเดิมได้ ไม่ต้องไปเบิกใหม่ ก็คือ พลาสติกซุ้มล้อ พลาสติกซุ้มล้อนี่นะครับพลาสติกซุ้มล้อ ของผมนี่เยินละผมเคย ลุยน้ำท่วมแล้วมัน เขาเรียกว่านะมันหลุดหายไปวันนี้ผมเบิกใหม่มาอยู่ที่ข้างละ 1,102 บาท นะครับราคารวมแวตแล้วคือถ้าเบิกไม่เบิกก็ได้ใช้ของเดิม รูตัวปี 2012 ก็ได้อันนี้ไม่ต้องซีเรียส ต่อมาก็คือพลาสติก ใต้ห้องเครื่อง ตัวนี้อยู่นี่หน่อยเดี๋ยวนะ คืออึ๊บ พลาสติกใต้ห้องเครื่องเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นว่าของผมมันไม่พอดีเพราะผมใช้ของตัวเดิมอยู่ใช้ของตัว 2012 อยู่ ตัวนี้จะอยู่ที่แผ่นละ 1,605 บาท พันกว่าบาท ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน คือผมไม่ซีเรียสนะผมก็ใช้เป็นเหมือนกับว่าใช้ขาพวกเหล็กรูต่อ ขึ้นมาหรือว่าจะตีเป็นแผ่นมีเนียมอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ภายนอก คร่าวๆนะครับผมถ้าเกิดอยากเป็น Sportech แบบ ราคาแบบเบิกศูนย์เลยนะเบ็ดเสร็จรวมเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 33,000 นี่คือแบบเบิกใหม่ทั้งชิ้นยังไม่ทำสีนะครับผม ทำสีอีกประมาณ10,000 กว่าบาท ก็ลองตัดสินใจดูถ้าเกิดแบบอยากเบิกใหม่เบิกห้างนะครับ คงเห็นกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวรายการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ชมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้นะครับในการเป็น Nissan Almera Sportech นี่แค่เฉพาะด้านหน้านะนี่คือแบบราคาผมแบบ เบิกศูนย์หมดเลยนะราคาประมาณเบิกศูนย์นะครับและชิ้นส่วนที่บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจะอยากประหยัดมันก็มี ข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งว่า อะไหล่พวกนี้สามารถหามือสองได้ถ้าคุณหามือสองได้นะ ราคาที่ผมบอก 30,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะหายไป คุณหาร2หาร3ได้เลยคืออยู่ที่ประมาณ หมื่นต้นๆนะถ้าจะเอาแบบเอาครบๆหน่อยนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปอย่างแก้มข้างเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน แก้มข้างใช้เดิมได้ผม confirm เลย พลาสติกซุ้มล้อต่างๆพลาสติกใต้เครื่องไม่ต้องเปลี่ยนใช้ของเดิมได้แต่มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกไปอยากประหยัดก็ต้องอย่างนี้นะครับ เน้นใช้ของมือสองส่วน daylight ถ้าเราไม่ได้เบิกมือเราไม่ได้หามือสองสมมติมือสองมันก็คงน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเราก็สามารถใช้เป็นเหมือนกับ daylight dummy อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูส่วนเรื่องการทำสีต่างๆอันนี้แล้วแต่เทคนิคเพื่อนๆจะออกเงินเองจะให้อู่ประกัน ทำสีให้ของผมเองผมก็ตอนที่ผมเปลี่ยนมาผมก็ ให้อุปกรณ์ ทำสีให้ อันนี้คือคร่าวๆนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ผมก็บอกไปหมดละ ว่ามีอะไรต้องเปลี่ยนบ้างถ้าอยากเป็นหน้า Sportech มันก็ดูทันสมัยดี เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็คงแนะนำแต่เพียงเท่านี้ เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยผมด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมมานำเสนอในครั้งต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ